คนตอนนี้หนูอยู่ที่เกาะล้านแล้วนะคะ บรรยากาศของเกาะล้านยามเที่ยงๆนะคะทุกคนขณะนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ เราจะมาล่องแก่งหินเพลิงกันนะคะ นี่คือ
มีความสุขไปเที่ยวทุกอาทิตย์แต่ไม่เคยคิดจะพาหมาไปเซ็งวันนี้ยองจะไม่ง้อมันหรอกยองจะออกท่องเที่ยวด้วยตัวของยองเองเดี๋ยวกินเติมพลังก่อนมาดูกันนะทุกคนเฮ้ยขึ้นยากทว่าลุงแดงเนี่ยบอกให้เอาไปโหลดเตี้ยมันก็ไม่เอาไปโหลด เฮ้ยพวงมาลัยทำไมมันอยู่ห่างขาหน้าจังวะเอ๊บเอ้ยแตะได้สักทีเกียร์อยู่ไหนวะเกียร์ เอ๊บหน้าใส่เกียร์ละพร้อมเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวเฮ้ย อะไรวะเนี่ยใครเปิดฝากระโปรงหน้าวะแล้วยองจะมองทางยังไงเฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้ปิดฝากระโปรงหน้าดิยองมองไม่เห็นเซ็งแล้วยองพูดอยู่กับใครวะเอ๊ะว่าแต่ทำไมเกน้ำมันมันไม่ขึ้นวะไปลองเบิ้ลเครื่องดิปืนอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ละน้ำมันหมด เซ็งวันเนี้ยยองคงไม่ได้ไปไหนละโอ้ยสูงลงก็ลำบากจักรยานก็ไม่อยากจะปั่นหมวกกันน็อกไม่มี เฮ้ยเอาไงดีวะนั่งรถเมล์ไปก็ได้เบื่อจริงอดไปเหมือนเดิม
ไปเที่ยวกันนะคะทุกคนวันนี้เราจะขับลุงแดงไปนะคะ อ้าว เฮ้ย รถเพิ่งไปล้างอะไรวะเนี่ยทำไม มีแต่ขนหมาเนี่ย ขนหมาเต็มไปหมด อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลำยอง อย่าให้รู้นะว่าลำยองแอบขึ้นรถอ่ะเดี๋ยวจะพามันไปวัด
เฮ้ยนี่ไว้เฉยไว้มันไม่รู้หรอกว่าลำยองขึ้น